สวัสดีค่ะ ไหนๆวันนี้ก็มากันกับชุดตรุษจีนแล้วนะคะ ก็จะมาแชร์ไอเดียกันสำหรับเวลาคนจีนนะคะ ที่เขาจะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่าคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาค่ะ อาจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเทคนิคของคนจีนนะคะ เขาก็จะใช้วิธีว่าถ้าอย่างในบริษัทหนึ่งบริษัทอะค่ะ เขาก็จะกำหนดเลยว่าทุกคนในบริษัทค่ะ เช้ากลางวันเย็น หรือว่าบางทีก็คือกำหนดว่า วันละ ต่อวันค่ะ ให้ทุกคนต้องคิดไอเดียใหม่ๆมากันคนละวัน วันละอย่างน้อยหนึ่งชิ้นหนึ่งไอเดียนะคะ สมมุติทั้งบริษัทมีหนึ่งร้อยคนก็ได้วันละอย่างน้อยหนึ่งร้อยไอเดีย ซึ่งเขามองว่าเราคิดแบบ มีไอเดียขึ้นมาดีหรือไม่ดีค่ะ มันยังดีกว่าที่เราไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ด้วยไอเดียจากความหลากหลายของคนมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ ก็ส่งผลให้มีโอกาสที่จะได้รู้ customer insight ที่แท้จริงของผู้ใช้ หรือว่าความต้องการของลูกค้าจริงๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีเหมือนกันที่เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้หรือว่าปรับใช้ในแบรนด์หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ไอเดียใหม่ๆในการหาความต้องการของผู้บริโภค ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันค่ะ